ด้วยความที่บาร์ของที่นั่นนะคะ มีหลายแบบเลยทั้ง cocktail lounge hotel bar sport bar Irish bar หรือว่า music bar karaoke bar หรือว่าจะเป็น หรือกระทั่งบาร์ที่อยู่ในร้านอาหารนะคะ ซึ่งแต่ละสถานที่เนี่ยเขาก็จะมีวิธีการรับประกาศรับสมัครงานต่างๆกันไป แต่ส่วนใหญ่แล้วบาร์ที่ขายดียุ่งอยู่ตลอดเวลา อย่างที่ทราบกันว่าบาร์เทนเดอร์จะไม่ค่อยอยากออกใช่ไหมคะ จะอยากทำงานนานๆ หรือบางทีเนี่ยก่อนที่เขาจะออกเนี่ยเขาจะแนะนำเพื่อนที่ดีๆ เข้าไปเสียบตำแหน่งของเขา ก็คือเหมือนแบบใจดีไงคะ รู้ว่าเฮ้ยเนี่ยฉันได้เงินดีฉันไม่อยากออกเลย คุณเก่งไปไหม ซึ่งมันก็คล้ายๆกับเส้นสายการฝากงานประมาณนั้นนะคะ ซึ่งการที่เราอ่ะจะมองข้ามสิ่งนั้น แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราน่าจะมีโอกาสสิ คือเราจะต้องเอาหน้าตาบุคลิกท่าทางของเรา รวมไปถึงความรู้ทั้งหมดที่เรามีอะค่ะ ไปให้ manager ดู ไปให้ owner เห็น นำเสนอตัวเอง present ตัวเอง ให้เขาเห็น ซึ่งก่อนที่จะพบเจอเขาเนี่ย เราจะต้องแสวงหาก่อนว่าเราจะได้เจอเขายังไง ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะอยู่ที่นั่นแหละค่ะ แต่การที่เขาจะออกมาเจอเราอ่ะบางทียาก เขาอาจจะเล่นตัวนิดนึง เหมือนบางทีเขาอาจจะนั่งอยู่ในออฟฟิศหรือว่าโต๊ะทำงานเขามองกล้องอยู่ก็ได้ ทีเนี้ยเราเดินเข้าไปใช่ไหมคะ ที่ร้านอาหารที่บาร์ที่เราเลือกแล้วว่าเราจะไปสมัครเนาะ เราก็ไปที่เคาน์เตอร์เลย แล้วก็บอกว่าโอเคฉันมาสมัครงานน่ะ ขอฉันพบ manager หน่อยได้ไหม ซึ่งแน่นอนเขาก็จะต้องถามว่าได้นัดไว้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็บอกตามตรงเลยว่าไม่ได้นัด แต่ว่าฉันมีแอปพลิเคชัน ฉันมีเรซูเม่ แล้วฉันก็มีเวลาพร้อมที่จะ interview ได้เลยนะ เวลาที่เราไปเราต้องมั่นใจด้วยว่าเป็นเวลาที่บาร์นั้นไม่ใช่ busy time หรือว่า rush time เพราะว่าถ้าเป็นเวลาที่ยุ่งเนี่ย manager ไม่มาแน่นอนเขาก็จะยุ่ง รวมไปถึง coworker ในอนาคตต่างๆของเราไม่ว่าจะเป็น host เป็น server เป็น bartender ต่างๆเนี่ยเขาก็จะยุ่งวุ่นวายกับการเตรียมตัวเพื่อเปิด shift หรือว่าขายของของเขา เพราะฉะนั้นเราต้องคำนวณเวลาดีๆ ซึ่งเวลานั้นจะต้องเป็นเวลาที่เอ่อไม่ไม่ไม่ใช่เวลาที่เขายุ่งกัน ถ้าเราเป็นคนในพื้นที่จะแนะนำว่าให้ลองไปนั่งที่บาร์นั้นจริงๆ ลองสั่งเครื่องดื่มสักแก้ว แล้วลองคุยกับบาร์เทนเดอร์สนทนา แล้วค่อยแลกเปลี่ยนความรู้ แล้วเราถึงบอกเขาไปว่าเออจริงๆฉันหางานอยู่นะ เผื่อเขาจะช่วยอะไรเราได้บ้าง หรือแนะนำอะไรเราได้บ้างค่ะ เพราะว่าบาร์เทนเดอร์ที่เขาทำงานอยู่แล้วเนี่ยเขาจะมีเอ่อหูตา